ฉันคือผู้หญิงที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจร้อยล้าน ฉันเดิมพันกับลูกป้าข้างบ้านว่า ถ้าธุรกิจไม่สำเร็จจะยอมแต่งงานกับมันและเป็นช้างเท้าหลัง ตอนนี้ฉันกำลังเร่งศึกษาทุกอย่างในศึกครั้งนี้
อาหารเสริมเพื่อสุขภาพอาจจะดูเป็นโจทย์ที่กว้างไป เพราะฉะนั้นเราสามารถเจาะจงได้ว่าเสริมด้านไหน ไม่ว่าจะเป็นการบำรุงร่างกาย สร้างภูมิคุ้มกัน ลดน้ำหนัก บำรุงความงาม หรือเพิ่มมวลกล้ามเนื้อ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นโจทย์ไหน Maydi International ในฐานะ OEM หรือโรงงานรับผลิต ก็สามารถสร้างฝันของคุณให้เป็นจริงได้
คอยดูนะ ฉันจะต้องชนะเว้ย
วอเริ่มแล้วนะ แล้วเธอเริ่มยัง
เฮ้ย คืนเดียวตั้งร้านแล้วเหรอวะ เออ ก็ ศึกษาอยู่
ชักช้าระวังไม่ทันกินนะ ว่าที่ภรรยา
นี่ ก็นายแหละ รีบเปิดไอ้ร้านน้ำปั่น
เฮ้ยนี่มัน น้ำสกัดเย็นเพื่อสุขภาพถึงจะถูก
เออ นั่นแหละ รู้จักมันดีแล้วหรือไงฮะ
ก็ หวอชอบกินอ่ะ แล้วก็หวอก็เลยอยากทำขาย
เอาตัวเองเป็นใหญ่ นิสัยผู้ชายโบราณชัดๆ
นี่ เดี๋ยวให้ลองกิน อืมน้ำสกัดเย็นเพื่อสุขภาพ
กินได้ปะเนี่ย
กินได้สิอร่อยด้วย จ่ายมา60 บาท
60 บาท
อืม
นายจะบ้าปะเนี่ย ร้านตรงข้ามเนี่ย น้ำส้ม3 ขวด100เองนะ
เฮ้ยนี่เป็นการสกัดเย็นและแยกกากเลยนะ ทำให้มีคุณค่าที่ครบของทุกอย่างนี่ก็สดมากนี่ผักผลไม้อะใส่ไปตั้งหลายอย่างดูสินี่มีของดีๆทั้งนั้นเลย
เออ ดีแน่แหละของนายอ่ะตั้ง60 บาทเนี่ย
ร้านนางเงือกขายตั้ง160
กล้าเทียบเนาะ ร้านนายมีอะไรบ้างคะ Wi-Fi บรรยากาศ รสนิยม นี่อะไร เปิดในร้านเสริมสวยรุ่นป้า เป็นเพิงโง่ๆแพคเกจจิ้งคือศูนย์อ่ะแล้วนี่อะไรอีก น้องเดย์ ผู้ชายขายน้ำ สกัดเย็น
อืม นี่ ธุรกิจเนี่ยมันก็ต้องเริ่มจากเล็กๆก่อนป่ะ แล้วมันค่อยๆขยายใหญ่ขึ้น
อนาคตของมันอ่ะ ก็คือร้านนางเงือก
นี่ จ่ายค่าเช่าฉันมาก่อน
แหม ทำเป็นคิดมาก เดี๋ยวต่อไปอ่ะ เราก็เป็นทองแผ่นเดียวกันแล้วนะ
หุย ดูให้ดีนะ บางทีอ่ะ เห็นสีเหลืองๆอ่ะอาจจะไม่ใช่ทองก็ได้ แต่เป็นขี้ อุ้ย
เฮ้ย เล่นอะไรเนี่ยเฮ้ย
ขี้ไง ทำไม
ทองทองทอง
ขี้ ขี้โอ๊ย
ทอง
พี่สองคนจะจีบกันไม่ได้นะครับ
จีบป้าเรา
สวัสดี ผมจะไม่มีคู่แข่ง
หรือว่า ไอ้เด็กคนนี้จะแอบชอบฉัน?